สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไม่ได้เอาเด็กๆลงน้ำที่ไหนเนาะ แต่เมื่อวานเอาไปลง ปลูกข้างทาง ข้างถนนเนาะ แล้วมันมีแอ่งน้ำเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเนาะ ปลิงเกาะตูด เกาะอยู่ตรงตูดเลย เห็นไหมน่ะ อยู่ตรงหางเลยเนาะ ตัวเล็กนิดเดียวแต่เลือดเต็มเลย เห็นเมื่อกี้สังเกตเห็นเลือดเนาะก็เลยดึงหางดู โอ้โห เกาะอยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เนี่ยตัวแม่มันเดี๋ยวเราจะเอาออกให้ เดี๋ยว อย่า เขาไม่ให้ใกล้ตูดเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเราแกะออก เดี๋ยวเราค่อยให้เพื่อนๆดูเนาะ กระเด็นออกไปแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตกไปตรงไหน ดู ตูดแดงเลย ตกแถวนี้แหละเมื่อกี้ ก็สังเกตว่าทำไมเขาสะบัดหางน้อย ดู กินเลือดจนตูดแดงหมดเลย มันซ่อนอยู่ข้างหลังหาง เห็นไหม เอาออกไปข้างนอกเมื่อวาน ออกไปนอนข้างน้ำข้างถนน ให้กินหญ้าข้างถนน หญ้าเยอะ ไปแล้วค่ะ ลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ